ขอต้อนรับสู่รายการ StepGeek นะฮะ รายการคุณพบกับการรีวิวมือถือ
รูปแบบใหม่
เพราะว่าเรานั้นทำไมฮะ
ไม่มีพัก
แล้วก็ไม่มีพวกด้วยฮะคุณพิมพ์ วันนี้ฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่เราจะได้มารีวิวกันนะฮะแล้วหลังจากนี้คงได้เห็นคุณพิมพ์เยอะขึ้นมากๆนะฮะ
ค่ะ
ใครที่คิดถึงคุณพิมพ์ก็คงได้เจอกันนะฮะ ข้างหน้าเราคือรุ่นอะไรฮะคุณพิมพ์
iqx zeen ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเอาหน้าเราออกกันก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
อ่ากระแสตอนนี้นะฮะมาแรงมาก จุดเด่นของเขาเลยที่เขาโชว์เลยฮะเป็นจอแบบ Super AMOLED นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นจอแบบ แอล อี ดี นั่นเอง จอแบบนี้นะฮะคุณพิมพ์ใช้ใน Samsung อ่า เราจะเห็นว่า Samsung จุดเด่นเป็นจอ Samsung เป็นไงฮะ
สด
ปีๆเลยนะ
ปีดมาก
นะฮะ เรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็ ซี พี ยู ฮะเป็น
quad core ค่ะ
quad core นั่นเอง หกห้าแปดสอง นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็ทั่วๆไปเลยนะฮะบางคนบอกเฮ้ย หกห้าแปดสองทำไมขาย ห้าพันเก้าร้อย แพงจัง คุณมาดูองค์ประกอบอื่นก่อนนะฮะ จอนี่มีความละเอียดแบบ เอช ดี ฮะคุณพิมพ์
ใช่ค่ะ
แบบ Super AMOLED สีสันเป็นไงฮะ
อืม
สุดยอด เนาะ
แสบตา
เอาเป็นว่าเชิดหน้าชูตาวงตระกูลได้เลยแล้วกัน
ใช่
น่าเป็นหนึ่งในตัวที่ได้ดูดกลับมาทำแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเข้าท่าว่ะ work มากนะฮะ ตัวนี้ ROM ที่แปดกิกฮะ คุณพิมพ์แรมอยู่ที่
หนึ่งค่ะ
และแน่นอนฮะตัวนี้เพิ่ม Memory Card ได้แล้วเขาแถมเมมมาให้เราด้วย ห้าสิบหกกิกนะฮะ เป็นเมมของ iMobile ที่เสียบ่อยๆ หรือเปล่าไม่รู้ ตอน หกจุดสาม เสียบ่อยมากที่เรารีวิวกัน
ใช่
ตัวนี้ไม่รู้จริงว่าเสียบ่อยหรือเปล่า เพราะส่วนตัวนดุดก็ไม่ได้ใช้นะฮะ เป็น Android KitKat สี่จุดสี่ ฮะ และแบตเตอรี่นะฮะอยู่ที่
สามพันมิลลิแอมค่ะ
ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ สามพัน และตัวนี้เปิดราคามาถูกโคตรๆฮะ อยู่ที่
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ถูกสุดๆเลยนี่นะฮะจอเป็น เอช ดี Super AMOLED และเป็น Gorilla Glass สาม ด้วย นี่แล้วก็มี
ว้าว
Full Laminate ด้วย เอาเป็นว่าพูดสั้นๆละกัน Gorilla Glass สาม นี่ก็แบบกันกระแทกได้นะ
อืม
เวลาคือมันแตกยากหน่อยอะไอตัวนี้เนี่ยแล้วดูรู้สึกว่าเอองานประกอบมันออกมาได้ค่อนข้างจะ work เลยนะ แล้วก็เบา
เบามาก
ถือง่าย ดูดี ผู้หญิงน่าจะชอบมาก
ใช่
สวยมากๆฮะไม่ว่าดูข้างหลังดีไซน์การออกแบบ มันอารมณ์คล้ายๆ iPhone มันคล้ายๆกับมือถือแบรนด์ดังแล้วกันฮะ
ใช่
นี่ฮะจุดๆ phone นะฮะ
จุดจุด
คล้ายๆเลยนะฮะ ก็ออกมาได้ดูคล้ายๆ แต่ว่าซีรีส์ iQX ก็ออกมาประมาณนี้อยู่แล้ว
สวยงาม
แล้วก็ไม่แคร์อยู่แล้วฮะ ยังไงเราก็ใช้อยู่แล้วเนาะคุณพิมพ์นะสิ่งแรกที่คุณพิมพ์ประทับใจนะที่จับมันไปรู้สึกชอบอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ชอบดีไซน์แล้วก็ความเบา
อืมเบาจริงเนาะ
ของตัวนี้มาก
อ่ะคุณพิมพ์ถือไว้ฮะ รู้สึกว่ามันมันมีความเบาที่ค่อนข้างจะ
เบามากๆนะ
เยอะมากเยอะมาก แล้วก็สีสันของจอเนี่ยดีมากเนี่ยฮะนดุดขอยืมคุณพิมพ์เป็นแท่นหน่อยแล้วกันนะวันนี้ <laughs> นะฮะ แล้วก็เราได้กล้องหน้าที่เป็นเลนส์วายฮะคุณพิมพ์
อืม
อันนี้คุณพิมพ์ตอนนี้ใช้ Doogee Dg แปดร้อยซึ่งจะรู้สึกชอบทันที
แปดร้อยค่ะ ชอบมากๆ
กับเลนส์วาย
มาก
ตัวนี้ให้มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะทีละเรื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ใช่
เราจะเริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยฮะคุณพิมพ์
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของดีไซน์นะฮะ
ดีไซน์
ดีไซน์ทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นพลาสติกหมดเลยทั้งตัว
อื
นะฮะเต็มรูปแบบ แล้วก็กล้องอยู่ทางนี้นะฮะปุ่มเพิ่มลดเสียงอะไรก็ดูกันเองนะฮะ ไม่ยากอะไรนะฮะไมโครโฟนอยู่ข้างล่างอะไรก็ว่าไปนะฮะตรงนี้ฮะคุณพิมพ์มันจะมีปุ่มมานิดนึงเห็นไหมฮะ
ค่ะ
บางคนบอกเฮ้ยพี่งานประกอบไม่เนียนหรือเปล่าปุ่มเนี้ยไม่ใช่นะคือมันเอาไว้แบบเวลาเราวางแล้วลำโพงมันไม่แนบพื้นนะ ไอ้พวกนี้มันจะออกมานิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะไปสังเกตจะเห็นเหมือนมีมีปุ่มเล็กๆออกมานิดนึงนะนะ
อืม มีปุ่ม เล็ก
ก็อ่ะประมาณนั้นละกันเรื่องการออกแบบส่วนตัวชอบเพราะรู้สึกว่ามันเบาและถือง่ายนะฮะห้านิ้วด้วยกำลังเหมาะเลยนะฮะเดี๋ยวนี้คนใช้
ๆค่ะ ใช่
iPhone เองเขาก็บอกนะว่าเอ้ยจอใหญ่ขึ้นรู้สึกดีขึ้นนะไอพวก
อืม
iPhone หก นะฮะรู้สึกดีขึ้นเรื่องที่สองฮะเราจะพูดกันคงไม่พ้นเรื่องจอฮะคุณสีสันของจอนี่ไม่ต้องพูดเนาะว่ามันสุดยอดขนาดไหนเมื่อเราเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังเอียงตะแคงตามแต่เราจะไม่มีทางเห็นเงาเดี๋ยวเรามาดู
ใช่
YouTube ด้วยกันฮะ
<laughs> YouTube
โอ้ยออกผิด ตึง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 นะฮะ เราจะเปิดสีให้ดูว่าว่ามันแตกต่างพวกจอ แอล ซี ดี มากขนาดไหน
อืม
ดูสีดิฮะ อันนี้ปิดเสียงไว้เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณพิมพ์
เพราะ
ติดลิขสิทธิ์
อ๋อ
โอ้ถ้ามันมีเสียงโผล่ไปในวิดีโอนะ
<laughs>
คุณละเมิดลิขสิทธิ์นะ
ตาย
คือชีวิตเราแบบแย่มากเข้าใจปะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
สีสวยมาก
สีสวยมากสีสวยมากๆก็คือให้ให้สีสันที่ดีมาก
อืม
นะฮะนี่น้องซอฮยอนนะฮะ เรื่องกังนัมบูไปดูมาวันนั้นคุณพิมพ์
เป็นไงคะ
จบเรื่องออกมายังไม่รู้เลยพระเอกชื่ออะไร
<laughs>
คือแม่งคือมันเรียกชื่อพระเอกไม่เหมือนกันอะทั้งเรื่องอะ
อ๋อ
พระเอกชื่ออะไรไม่รู้นะแล้วน้องซอเราโผล่มาไม่กี่ครั้งด้วยนะดูสีสันดิคุณพิมพ์
แจ่มมาก
ตัวนี้เราเคยเราเอาไปลองกับ ดี จี เก้าร้อย มาแล้ว
ค่ะ
แน่นอนว่าความ smooth เนี่ย ดี จี เก้าร้อย ที่มีเทคโนโลยี Clear Motion เนี่ยดีกว่า
ใช่
แต่ว่าสีสันตัวนี้มันเด็ด
จี๊ดกว่า
เยอะเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบปี๊ดปี๊ดดูหนังปี๊ดปี๊ดเนี่ย
อืม
นะ ก็แล้วแต่คนชอบมันก็พูดยากแต่น่าดูว่าตัวนี้มันดีนะฮะ
ใช่
ตามหลักแล้วเนี่ยคุณพิมพ์รู้ไหมว่าจอ แอล อี ดี เนี่ยจะต้องประหยัดแบตกว่าจอ แอล ซี ดี ด้วยนะ
โอ้
อ่าแต่ว่าตัวนี้แบตลงเอาเรื่องอยู่พอสมควร
อืม
นะ ก็เอาว่าดีแล้วกันส่วนเรื่องลำโพงเราจะเปิดผ่านๆอย่างรวดเร็วนะอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> จะติด
เปิดสุดเลยนะ เปิดผ่านๆดังอยู่นะดังอยู่นะ
เสียงดังอยู่นะ อืม
โอ้เสียงดังแล้วลำโพงออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะโดนลิขสิทธิ์ยังวะยังใช่ไหม
ยังยัง
แป๊บเดียวไม่โดนนะ เห็นปะ คือถ้ามันสนิทมันจะไม่ดีเลยเลยนะ
ใช่อันนี้ยังพอได้ยินอยู่บ้าง
ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนี่ยเสียงมันจะเบาลงไปแต่ว่า
จะไม่ดับไปเลย
ใช่มันก็ยังยังยังพอที่จะ ได้ยินอยู่เพราะมีไอเดือนนี่แหละ
อืม
เนี่ยฮะ เหมือนเราเอามือปิดอ่ะ
จะไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่แต่พอมีเดือนก็คือยังพอยังได้ยินว่า
ได้ยินอยู่
อ่าประมาณนี้แล้วกัน นี่ฮะจบลำโพงใช้ได้นะ
ใช้ได้
โอเคทีนี้ตัวนี้ณดุจจะให้ตินะณดุจบอกเลยว่าโอ้โหน้อยมาก
อืม
คือ ห้าพันเก้า อ่ะคุณแล้วมันมันทำได้ขนาดนี้ คือคุณได้จอขนาดนี้ไหม
อืม
ห้าพันเก้า ยี่ห้ออื่นได้อะไรดีกว่าคุณพิมพ์ ยังกระโปโลกกระแป้งอยู่เลยเนาะ
ก็ยังไม่เท่ากับตัวนี้
ใช่ เราจะไม่พูดถึงยี่ห้ออื่นแล้วกันนะฮะ ให้ทุกคนคิดกันเอาเองว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าฮะคุณพิมพ์ว่าเรื่องของกล้องเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ต้องให้คุณพิมพ์เป็นคนเป็นนายนางแบบให้หน่อยแล้วกันนะอ่า
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ถือไว้ฮะคุณพิมพ์ กล้องหน้านะฮะเป็นแบบเลนส์ wide ฮะคุณพิมพ์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถเก็บเราสองคนได้
ค่ะ
แม้ว่าเราจะยืดมือออกไปเพียงแค่นิดเดียวนะฮะ หลุดเฟรมฮะ หลุดเฟรม
หลุดเฟรม
เนี่ยฮะ จะแบบว่าเราจะเห็นเราสองคนได้ดีมากๆนะฮะ
อืม
แล้วก็สีสันเนี่ยออกมาได้
อืม
เข้มมาก
ใช่
ซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียคุณพิมพ์ ข้อดีคือเวลาคุณถ่ายไกลๆฮะ
มัน
มันจะมันจะดูชัด
ใช่
ดูคม ดูดีอะ
อืม
แต่เมื่อคุณเอามาหน้าใกล้ๆปุ๊บ จริงๆแล้วการถ่ายกล้องหน้า หลายๆคนที่เป็นผู้ชายจะไม่ค่อยอิน
ใช่
ถ้าผู้หญิงจะอินมาก
อืม
คือเมื่อเอามาเข้าใกล้หน้าแล้ว contrast มันสูงเมื่อไหร่เนี่ย มันจะแปลกๆละ
มัน ใช่
มันจะดูไม่ค่อยเรียบ ไม่ค่อยเนียน
อืม
จริงมันต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องเข้มมากนะฮะ แต่ประเด็นคือมันไม่มีให้ปรับเว้ยคุณพิมพ์นะฮะ เรามาดู setting ครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อัพเป็นเวอร์ชันสูงสุดแล้วนะฮะ ก็มีค่ารูรับแสง สมดุลแสงขาวนะฮะ ปรับ การตรวจจับใบหน้า ถ้าได้ดูกดก็เนี่ยก็จะมีวงกลมขึ้นบนหน้าได้ดูอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้มีคุณภาพของภาพนะฮะ ก็ปรับได้นะฮะ มีความละเอียดเท่าไหร่ได้ดูปรับแบบดีมากแล้ว ก็ ก็กล้องหน้านะ ก็
อืม
ก็ยังถือว่า ถือว่าดีอ่ะ ถือว่ามาแทนหัวเว่ย สาม ซี ที่นดุดเคยติด Best Choice มาตลอดนะฮะ แล้วตัวนี้ทำมาได้ดีมาก โหมดที่มีให้เล่นกับกล้องหน้านะคุณพิมพ์ก็จะมีหลายโหมดมาก action กลางคืนต่างๆนานา
ว้าว
ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่เคยใช้
ไม่ <laughs> ไม่ใช่เลย
นะครับ ไม่ใช้เลย เพราะส่วนใหญ่ก็กด auto กันหมดเนาะ นะฮะ ปุ๊บนะฮะ กล้องหลังก็เช่นกันนะฮะ
อืม
กล้องหลังนั้นมีเยอะฮะ ความรักก็เช่นกันฮะคุณพิมพ์
อ่า
ก็มีเยอะเช่นกันนะฮะ มั่วกันเข้าไปนะฮะ อันนี้พออัพเวอร์ชันล่าสุดปุ๊บนะฮะคุณพิมพ์เราจะเห็นว่ามีโหมด Beauty Mode มาแล้วทั้งกล้องหน้าแล้วก็
Beauty Mode กล้อง
กล้องหลังเลยนะฮะเนี่ยฮะมีโหมด Beauty ซึ่งสามารถปรับได้ว่าจะเอาเนียนขนาดไหน ซึ่งความเนียนนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายถึงจะตอบได้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายกล้องหน้ากันก่อนดีกว่า ไป
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างกล้องหน้าไปแล้วฮะคุณพิมพ์
ค่ะ
เราก็อยากให้ทุกคนดูกล้องหลังด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเรา จะทำนะ เดี๋ยวให้คุณพิมพ์เป็นคนถือกล้องแล้วกันนะฮะว่าเป็นอย่างไร
อ่าฮะ
นี่ก็คือกล้องหลังนะฮะ ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราสามารถที่จะ touch โฟกัสเนี่ย touch ไปได้นะฮะ นี่ก็คือโหมดก็คือเวลาโฟกัสก็เร็วประมาณนี้นะฮะ กดถ่าย ก็ทำออกมาใช้ได้ นะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวดูจะให้ดูเป็นโหมด ต่างๆนะฮะ ที่เราจะโฟกัสเข้าไปนะฮะ ดูจาก Little Mermaid ตัวนี้แล้วกันนะฮะ ดูจากตัวนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม นั่นดูขอโหมดปิดโหมด Beauty หนึ่งฮะ Mermaid ไม่ต้องใช้ Beauty ฮะ
อืม
ก็ ก็การเก็บภาพอะไรก็ถือว่าคุ้มแล้วกับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่จะเอาเท่าไหร่ครับ พี่จะเอา สองหมื่นห้าพัน เหรอครับ คุ้มไม่คุ้มกันแล้วเนี่ย เนี่ยถ่ายไปดิสามตัวเนี้ย โฟกัสเข้าไป ก็โอเคแล้วนะเรื่องของการให้แสงให้สีต่างๆนะฮะ
อืม
แฟลช อันนี้นดุดชอบมาก คือมันค่อนข้างสว่างมากนะฮะ แฟลช
ว้าว
แฟลชนี่ค่อนข้างสว่างมาก ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับแฟลช ก็สามารถใช้งานได้หมดนะฮะ ทุกอย่างฟังก์ชันก็คือครบครันนะฮะ เวลาจะลบรูปภาพนะฮะ แตะลบหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วเมื่อลากออกมาปุ๊บจะยังเห็นว่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะค่อยๆหายไปเองนะฮะ ตามกาลเวลา
อ๋อ
ข้อเสียของมันคือตอนนี้เวอร์ชันนี้ที่นดุดเห็นนะฮะคุณบีมตอนนี้ข้อเสียที่นดุดเห็นจากกล้องหน้านะ คือบางทีเราเปิดกล้องหน้ามาปุ๊บมีค้างนิดนึง
อืม อืม
แต่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเองนะ คือไม่ต้องไปปิดมันนะ คือค้างแบบค้างสมมติค้างเท่านี้ แล้วแป๊บนึงก็กลับมา ก็มีบ้างนิดหน่อยนอกนั้นก็ไม่มีอะไร นี่คือเรื่องของกล้องฮะ
ค่ะ
เป็นไงฮะคุณพิมพ์ผ่านเรื่องกล้องไปแล้วรู้สึกชอบใจไหมฮะ
ก็ ก็ชอบนะคะเพราะว่ามันให้สีที่มันชัด ดี
สีโอเคเลยแหละ คือ ห้าพันเก้าร้อย นดุดว่ามันยืนเหนือหลายๆตัวในตลาด
ใช่
มากๆ มากๆเลยฮะ แล้ว แน่นอนว่าตัวนี้นี่นดุดจะต้องเข้าไป ขายแน่นอนตัวนี้ เพราะว่าน่าจะเป็น best choice ของราคา หกพัน หกพัน ตอนนี้ไม่มีดีกว่านี้
อืม
วันนี้นะ เวลานี้คือแค่จอคุณก็ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อืม
อืมนะฮะ เรื่องของแบตเตอรี่ฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบตเตอรี่ สามพัน เนี่ย ไม่ได้อึดแบบมากมายขนาดนั้นนะฮะ
อืม
ก็คือรถปกตินี่แหละ ไหลไหลไหลเหมือนกันเห็นปะ
อืม
นะฮะ ก็คือไม่ได้อึดแบบอุ้ยอึดเวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ใช้งานได้ดีละกัน พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรื่องสุดท้ายฮะ คุณพิมพ์เราจะพูดกันวันนี้เป็นเรื่องของ จี พี เอส ฮะปกติคุณพิมพ์นี่ใช้
อืม
จี พี เอส บ้างไหมฮะ
ใช้เวลา หาร้านอาหารอะไรอย่างงี้
ร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โหมดนะฮะ เฉพาะอุปกรณ์ หมายถึงว่าเราจะใช้
อืม
จี พี เอส แค่ในอุปกรณ์เท่านั้น
อืม
นะฮะ รายงานตำแหน่งฮะ เปิดฮะ เปิด เปิด โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้า Google Map ด้วยกันฮะ คุณพิมพ์นะฮะ ปากก็ให้ อันนี้ปรับแบบใช้แต่เครื่องแล้วนะ ดังนั้นเราจะใช้อินเทอร์เน็ตในการรันเข้าไปที่ Google Map เฉยๆนะฮะเพื่อความเป็นธรรมมากขึ้นนะฮะ
อืม
เราจะปิดมันด้วยฮะ ปึ๊บก็ให้
อืม
อ่ะ ก็มาแล้วนะ เนี่ยฮะคุณพิมพ์ คือพอมี จี พี เอส เนี่ยจับ จับตำแหน่งได้ไหม จับได้
ได้
แต่มันไม่มีแผนที่ขึ้น
อืม
เพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ต
<chuckles>
เนี่ยฮะ คือมันเป็นแบบคนบอก โอ้ยพี่ ผมอยากใช้ จี พี เอส อย่างเดียว คือมันจับได้เร็ว แต่ว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะดังนั้นแผนที่รอบๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาเลย
อืม ไม่ขึ้นเลย
ใช่ฮะ ดังนั้นเราก็จะไม่รู้เราอยู่ไหน
ใช่
นะฮะ ตอนนี้เน็ตมาแล้วนะฮะ เนี่ยมาแล้ว
มาแล้ว
คือ คืออย่างที่พูดแบบว่า มันไม่ขึ้น map แน่ๆ
อืม
แต่ว่า จี พี เอส ก็จับได้ค่อนข้าง
ก็จับได้
ก็โอเคนะ คือถามหน่อยว่าทำไมไม่ใช้เน็ต เพราะตอนนี้ทุกคนก็เปิด สามจี ตลอดป่าวะ
ใช่
นะฮะนั้นก็ใช้ได้อยู่แล้วนะฮะอย่าไปคิดเยอะเลย Android ไป KitKat
อืม
สี่จุดสี่ ด้วยนะนี่ก็เลือกอัปเดตซอฟต์แวร์ ห้าจุดศูนย์ นี่นะดุดพูดได้เลยตรงนี้เลยนะ ลืมไปเลย
อืม
อาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้สูงมากนะฮะ น่าจะไม่ได้
อืม
นอกจากแบบกลุ่มที่เขาทำกันเอง แล้วกลุ่ม iMobile Community คุณพิมพ์
อ๋อ
ใน Facebook คือเก่งมากๆนะฮะ
ว้าว
เอาล่ะ เดี๋ยวสรุปสัก ห้า ข้อแล้วกันคุณพิมพ์นะฮะคุณพิมพ์เป็นคนถือไว้แล้วกัน
ค่ะ ได้
บอกหน่อยว่าคุณพิมพ์ชอบอะไรนะฮะ ในตัวมันบ้างฮะ
ข้อแรกก็จอค่ะ
จอดีมากนะ
จอดีแล้วก็ข้อสองก็ดีไซน์ของ ตัวนี้
อืมอือฮึ
ข้อสามก็เรื่องกล้อง
กล้อง
ค่ะ
กล้องสหรัฐ
ไม่กล้องถ่ายรูปค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กล้องถ่ายรูปดีมากนะฮะแล้วเรื่องที่สี่มีไหมฮะ
ใช่
จริงๆมันดีเกือบทุกอย่างเลยนะ ไม่รู้จะตำหนิอะไรอ่ะ เป็นหนึ่งในมือถือที่ ที่คิดว่าซื้อไปก็ใช้ได้
ใช่
คิดว่าคุ้มสุดแล้วแหละใน หกพัน คือ สมมุติแบบอะ
อืม
ขอบคุณ iMobile มากที่ออก product ที่แบบโหขนาดนี้มา แล้วไม่ต้องไปพยายามออกรุ่นอื่นมาอีกนะ คือในราคาเท่ากันเนี่ย ดีแล้ว เนาะ ไม่ต้องออกแล้วนะฮะ
อืม ใช่
ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ ดีที่สุดและดูกาพูด
อืม
ในราคา หกพัน บาท นะฮะ StepGeek เปิดราคามาแล้วฮะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ว้าว
ถูกกว่านิดหน่อยประมาณ สี่พันห้าร้อย นะฮะ ก็ มีอะไรเดี๋ยวนะดูตามให้แล้วกันเนาะ
อืม
Super Power
อ๋อ
เป็นโหมดที่เปลี่ยนทั้งหมดเป็นขาวดำ กดปุ๊บ หัวเขาให้ กดปุ๊บนะฮะ หน้าจอคุณจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
ขาวดำ
ขาวดำ
ก็สามารถ standby ได้
โทรเข้าโทรออกได้ ปกติเลย
อืม
นะฮะ ก็โทรเข้าโทรออก ดูนาฬิกาได้ ดูข้อความได้ เพิ่มได้อีกว่าอยากได้อะไรนะ เดี๋ยวจะมี B B Talk ก็ยังได้
ไลน์
นะฮะ Facebook ก็ได้นะฮะ เล่น Facebook แบบขาวดำนะฮะ ก็โอเคมาก เขาบอกว่าคาดการเวลา standby ไว้ได้สูงสุดถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด วันในขณะที่แบตเตอรี่เหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
สุดยอดมาก
นะฮะ นะฮะ เวลาออกก็กดปุ่มข้างบนนะฮะ แล้วกดปิดการทำงานนะฮะ ปึ๊บ นี่นั่นเองนะฮะ และอีกโปรแกรมหนึ่งฮะ คุณพิมพ์ที่เขาใส่มา
ค่ะ
MyTrans ก็อารมณ์ส่งไฟล์เพื่ออะไรเงี้ย แต่ดุดไม่มีเครื่องนึงให้ลองด้วยสิ ไม่รู้ด้วย เพราะปกติก็ใช้แต่ Hot Not Hot Not ที่เอาหน้าจอแตะกันอ่ะ
อ่าฮะ
อืม นะฮะ ดูกีมีนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานพิเศษ อันนี้เดี๋ยวนี้มีหมดแล้ว เอาไว้ใกล้หูรับเองอะไรเงี้ย ไม่พูดแล้วนะ มันซ้ำไปซ้ำมานะฮะ ซ้ำมาซ้ำไป นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนั่นเนี่ย
อืม
นะฮะ ก็เปลี่ยน runtime ไปใช้แบบ Android Runtime ได้ ก็แค่นี้แหละฮะ คุณพิมพ์
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ฮะ ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ บอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วกัน
ใช่
นะฮะ คุณพิมพ์ชอบมากไหม
อืมชอบนะ
หกพัน บาทนะ
อืม
เออ เทียบเท่า อันนี้พูดได้ไม่อายปากถ้ามันไม่เสียซะก่อนนะนะ
อ่าฮะ
น่าดูว่าใช้ได้เป็นปีสองปี
อืม
น่าจะมี แล้วก็เทียบเท่าหลักหมื่นของ interbrand ได้เลย
ใช่
นะฮะ interbrand ให้ได้หรือเปล่า อืม ในราคาเท่านี้นะฮะ นี่ให้มาได้แล้ว นี่คือ iMobile iqx zeen นะฮะ
ซีน
สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ